สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวนาที่เคารพทุกท่านครับ ช่องปอนด์บ้าน ยูทูป ครับ เราก็กำลังติดตามข่าวเกี่ยวกับช่วยชาวนาไร่ละพันมาเล่าให้ฟังอยู่เป็นระยะระยะนะครับขณะนี้นะครับ วันนี้ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ สิบเก้านาฬิกานะครับ ก็มาบอกพี่น้องชาวนานะครับ เตรียมประชุมนบขนัดแรกครับ คาดที่ประชุมไม่ขัดข้องที่จะช่วยชาวนาไร่ละพัน คืออย่างนี้นะครับ ในรัฐบาลชุดก่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ และต่อมาเป็นรัฐบาลนายกเศรษฐาทวีสิน ในการแต่งตั้งคณะกรรมการนโยบายบริหารจัดการข้าวแห่งชาติ หรือว่าคณะกรรมการนบขนี่ชุดใหญ่นะครับ จะมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน ก่อนหน้านี้ก็พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นประธานนะครับ พอรัฐบาลต่อมาก็มีนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน แต่ว่าล่าสุด รัฐบาลนายกแพทองธารชินวัตรก็ได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการนโยบายบริหารจัดการข้าวแห่งชาติแล้วนะครับ ซึ่งนายกรัฐมนตรีลงนามคำสั่งแต่งตั้งเมื่อวันที่ แปด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด แต่งตั้งคณะกรรมการนบขชุดใหม่ขึ้นมาแล้ว แต่ว่าคณะกรรมการนบขชุดใหม่นี้ นายกแพทองธารชินวัตรไม่ได้เป็นประธานนะครับ ก็ได้มอบหมายให้ นายพิชัยชุนหะวชิระ รองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานกรรมการนบขชุดใหม่นะครับ ก็มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นรองประธานนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นกรรมการ มีทั้งปลัดกระทรวงหลายกระทรวง อธิบดีกรมหลายกรมนะครับ รวมทั้งภาคประชาชนภาคเอกชนเป็นกรรมการ และมีปลัดกระทรวงพาณิชย์ ปลัดกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเป็นกรรมการและเลขานุการนะครับ แล้วก็มีอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศ อธิบดีกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ เป็นกรรมการและผู้ช่วยเลขานุการ และที่สำคัญมีอธิบดีกรมการข้าวกระทรวงเกษตรเป็นกรรมการและผู้ช่วยเลขานุการด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้เมื่อมีการแต่งตั้งคณะกรรมการนบขขึ้นมาใหม่แล้ว แต่งตั้งเมื่อวันที่ แปด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนที่ฝ่ายเลขา ฝ่ายเลขานี่ก็คือปลัดกระทรวงพาณิชย์เป็นกรรมการและเลขานุการนี่นะครับกำลังมีการดำเนินการแจ้งเรื่องไปยังประธานคณะกรรมการนบขเพื่อที่จะเปิดประชุมคณะกรรมการนบขนัดแรกนะครับ อันนี้จากการเปิดเผยของนายณพิน ศรีสันพาง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ที่ตอบกระทู้สดถามจากสสชัชวาลแพทยาไทย ซึ่งสสชัชวาลแพทยาไทย ได้ถามกระทู้สด ต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรผ่านไปยังนายกรัฐมนตรี และนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้กระทรวงพาณิชย์ไปตอบประเด็นนี้แทนแทนนายก ซึ่งสสชัชวาลแพทยาไทยถามว่าไร่ละพันจะมีไหมปีนี้ ถามเมื่อวันที่สิบตุลาคมสองห้าหกเจ็ด อันนี้ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็ตอบสสชัชวาลแพทยาไทยไปแล้ว ว่าจะมีหรือไม่มีนั้น ขึ้นอยู่กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ การเกษตรซึ่งซึ่งมีหน้าที่ ช่วยชาวนาในประเด็น ด้านการเกษตรด้านลดต้นทุนนะครับ จะมีไร่ละพันหรือไม่มีขึ้นอยู่กับกระทรวงเกษตรเสนอเรื่องนี้เข้าที่ประชุมนบขนัดแรกหรือเปล่า ซึ่งการประชุมนบขจะมีขึ้นนัดแรกประมาณปลายเดือนตุลา หรืออย่างช้าไม่เกินต้นเดือนพฤศจิกายนต้องประชุมนบขนัดแรกขณะนี้อยู่อยู่ในระหว่างฝ่ายเลขา กำลังมีการดำเนินการแจ้งไปยังประธานนบข แล้วก็แจ้ง กรรมการทุกท่าน เพื่อที่จะเปิดประชุมนัดแรก แน่นอนครับในการประชุมนัดแรกนั้นจะมีเรื่องไร่ละพันเข้าที่ประชุมหรือเปล่าขึ้นอยู่กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับ เสนอเรื่องไร่ละพันเข้าที่ประชุมหรือไม่ รอติดตามข่าวนะครับท่านผู้ชมที่เป็นเกษตรกรชาวนานะครับแต่ในส่วนของกระทรวงพาณิชย์เขาเตรียมแล้วเพราะว่ากระทรวงพาณิชย์นี่ ในการช่วยชาวนาจะรับผิดชอบเรื่องกระทรวงพาณิชย์จะรับผิดชอบเรื่อง การรักษาเสถียรภาพราคาข้าว ส่วนการช่วยชาวนาลดต้นทุนเป็นเรื่องของกระทรวงเกษตร ไร่ละพันกระทรวงเกษตรจะเสนอหรือไม่รอติดตามข่าวในการประชุมนบขนัดแรกนะครับส่วนกระทรวงพาณิชย์เตรียมแล้วที่จะชงเรื่องเข้าไปในที่ประชุมคณะกรรมการนบขสามเรื่องก็คือมาตรการชะลอการขายข้าวเปลือก นะครับ ก็หรือที่พี่น้องชาวนาคุ้นเคยก็คือจำนำข้าวยุ้งฉางนั่นแหละครับเอาข้าวไปจำนำไว้กับธกส โดยเก็บข้าวไว้ในยุ้งฉางของตัวเองประมาณ สี่ห้า เดือนและก็มีค่าเก็บข้าวที่ยุ้งฉางของตัวเองด้วยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตันนะครับ ในระหว่างที่จำนำข้าวนี้ ก็เอาเงินที่จำนำข้าวนำมาใช้ก่อน เมื่อข้าวราคาดีจึงนำข้าวไปขายแล้วจึงใช้หนี้ธกสต่อไปอันนี้เป็นการ พยุงราคาข้าวให้มันสูงเพราะว่าถ้าข้าวไม่ออกไปลงสีเยอะ ลงมันก็จะทำให้ข้าวราคาไม่ตกเขาบอกอย่างนั้นอันนี้มาตรการที่หนึ่งจะมีการเสนอเข้าที่ประชุมนบขนะครับมาตรการที่สองที่กระทรวงพาณิชย์เตรียมเสนอเข้าที่ประชุมนบขก็คือมาตรการเก็บสต็อกข้าวเปลือกและข้าวสารนะครับ อันนี้ก็เป็นการมาตรการช่วยเหลือดอกเบี้ยให้กับโรงสี เมื่อโรงสีซื้อข้าวแล้วก็ต้องเก็บสต็อกข้าวไว้นะครับ ไม่ปล่อยข้าวออกมาขายให้ล้นตลาด ถ้าไม่ปล่อยข้าวออกมาขายให้ล้นตลาดราคาข้าวก็จะ สูงนะครับไม่ทำให้ราคาข้าวตกต่ำอันนี้มาตรการเก็บสต็อกข้าวนี้นะครับรัฐบาลช่วยเหลือดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ โรงสีกู้ยืมจากเงินธนาคารไปเก็บซื้อข้าวไปแล้วก็เก็บสต็อกข้าวไว้ทำนองนี้นะครับมาตรการที่สามก็คือมาตรการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวให้สถาบันการเงินเนี่ยกู้จากธกสไปพอซื้อข้าวไว้ได้ก็เก็บรวบรวมข้าวไว้แล้ว เก็บรวบรวมข้าวไว้นะครับ ซึ่ง ในการเก็บรวบรวมข้าวแน่นอนครับเขาจะต้องมีทุนในการซื้อข้าวแล้วก็เมื่อเก็บรวบรวมข้าวไว้แล้วเนี่ย มันจะขาดทุนเพราะว่าเขาต้องกู้หนี้ยืมสินมาซื้อข้าวเก็บสต็อกข้าวรัฐบาลก็ช่วย ช่วย สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของดอกเบี้ยเงินกู้ นะครับส่วนสถาบันการเงินจ่ายดอกเบี้ยเงินกู้เพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็สามมาตรการนี้เป็นมาตรการที่กระทรวงพาณิชย์ รักษาเสถียรภาพราคาข้าวซึ่งกระทรวงพาณิชย์ก็ทำมาทุกปีและปีนี้ก็จะเสนอสามมาตรการนี้เข้าที่ประชุมนบข พอเสนอสามมาตรการนี้เข้าที่ประชุมนบขหากนบขเห็นชอบ ในการประชุมนัดแรกที่จะมีขึ้นประมาณปลายเดือนตุลาคมนี้หรือ ประมาณต้นเดือนพฤศจิกายนอย่างช้าต้นเดือนพฤศจิกายน หากเห็นชอบแล้ว เรื่องที่ผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการนบขก็จะมีการเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีต่อไป นะครับเมื่อคณะรัฐมนตรีอนุมัติก็จะได้ดำเนินการมาตรการเหล่านี้เพื่อรักษาเสถียรภาพราคาข้าวซึ่งแน่นอนสามมาตรการนี้เป็นส่วนที่รับผิดชอบของกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงพาณิชย์เตรียมที่จะเสนอเข้าที่ประชุมนบขนัดแรกแล้วนะครับ ในขณะเดียวกัน พี่น้องชาวนาก็ต้องรอลุ้นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จะเสนอมาตรการไร่ละพัน เข้าไปในการประชุมนัดแรกนี้ไหม ถ้ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับเสนอมาตรการช่วยชาวนาไร่ละพันเข้าที่ประชุมนบขนัดแรก ก็คาดว่าที่ประชุมนบขไม่น่าจะขัดข้องครับ ติดตามข่าวกันต่อไปครับประชุมนัดแรกเร็วสุดประมาณปลายเดือนตุลาช้าสุดไม่เกินช่วงต้นๆเดือนพฤศจิกาพี่น้องชาวนาคาดว่าจะได้ฟังข่าวดีครับ เพราะถ้าหากมีการเสนอเข้าที่ประชุมนบขจริงๆนบขไม่น่าจะขัดข้อง และขั้นตอนต่อไปหากไม่ขัดข้องคณะกรรมการนบขมีมติเห็นชอบแล้วขั้นตอนต่อไปก็จะมีการชงเรื่องเสนอที่ประชุมครม.ต่อไปพี่น้องชาวนารอฟังข่าวดีไวๆนี้ครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ